บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ โครงการ เดอะรอยัลกรีนพาร์คบางแค อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคเพียง หนึ่ง กิโลเมตร พื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร บ้านหลังริมพื้นที่เยอะ พื้นที่ใช้สอยเยอะ โครงสร้างบ้านดีไม่มีปัญหา จะมีอยู่บางจุดอย่างเช่น พื้นชั้นหนึ่งร่อน จะต้องปรับปรุงแก้ไข ในส่วนของโครงสร้างนั้นดีเยี่ยมค่ะ แข็งแรงมากค่ะ หลังนี้นะคะ ราคาประเมินบ้านอยู่ประมาณ สิบเก้า ล้านนะคะ ลดราคาพิเศษค่ะ ลดแล้วลดอีกนะคะ ราคานี้แทบไม่ต้องต่อแล้วล่ะค่ะ สิบสามล้านเก้าแสนบาทนะคะ ราคานี้พร้อมโอนนะคะ ถ้าใครสนใจนัดชมบ้าน หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ Pawana Property และเพนกวินบ้านมือสองนะคะ หรือติดต่อด้วยเบอร์โทรหรือ ไลน์ ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ นะคะ ราคาดีๆแบบนี้ ทรัพย์หลังใหญ่แบบนี้ ทำเลเลิศแบบนี้ รีบๆหน่อยค่ะ